บิ เข้าให้ ตัวอะไร ปั่นไฟครับโอนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปดึงก่อนครับ มันจะได้มาไล่เราครับ เพราะว่าเพื่อนปั่นอยู่อันนิ่ง ไม่สนงี้ผมนิ่งเพื่อนเอาไปก่อนหนึ่งที ข้อหาปั่นไฟเบาะขอบหน้าต่าง เรียกมันมาครับเอ้ยบอดเฉย ตรงนี้คอมโบเนี่ย เมเทพกับ หน้าต่าง คอกวัวกับเมเทพคอมโบครับถ้าไล่ก็ยาวอะโดดไล่รัวๆครับไม่เอาครับเขาไม่เอาเลย ไม่เอาก็ปั่นไฟครับแค่นั้น เขาน่าจะกลัวแบบไล่ตาดำมั้งผมก็ไม่รู้อะ ไปแล้วจ้าสุดแมป เอาไปก่อนหนึ่งที เขาไล่แบบ เดินไล่ช้าเหมือนกันนะเนี่ย อันนิ่งเพื่อน ไปรอส่องครับ ชิบหายแล้วเห็น ไม่เห็นอยากกระทืบเครื่องก่อน น่าจะเห็นแหละแต่เขาอยากกระทืบเครื่องครับเดี๋ยวเราไปรอส่อง ยองยองไปรอส่อง อุ้ย อันนิ่งนะแป๊ก อันนิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงอย่าเพิ่งซ้ำเฮ้ยมึงหนีก่อนเถอะเพื่อนโอ้โหเพื่อนมันของจริงเกิน แปลงร่างได้ละครัช เอาเราไม่น่า หัวใจยังเต้นอยู่แต่ตาดำผมไม่ติดอ่ะ เออหัวใจเต้นก็ต้องตาดำไม่ติดอยู่วะ ไล่เพื่อนอยู่มั้งถ้าอย่างเงี้ย เปไปเพื่อน เอาให้เสร็จก่อนครับเครื่อง ปั่นเร็วอยู่เนี่ยเอ้าแล้วมันไล่ใครวะนะ ไปเพื่อนมันมาแล้ว ผมเล่นเองครับ เห็นเพื่อนบอกว่านั่นน่ะน่ะน่ะเรียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่อุ้มว่ะ เขาเช็คไว้เขากลัวโดนส่องไว้เขาหลอนการส่องเลยเพื่อนคานมา บิ เข้าให้ คือเพื่อนมันยังแบบมันยังมาส่องซ้ำอ่ะมันส่องว่าวอ่ะนี่เขาบ้าไปแล้ว เพื่อนผมเขาบ้าไปแล้ว จริงผมแบบถือไฟรอส่องซ้ำอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องรอ แบบส่องซ้ำเพิ่มก็ได้ครับไม่มีประโยชน์เลยแล้วเดี๋ยวจะทำให้เขาแบบตายต่อด้วย ปั่นไฟแล้วจู้ ล่วง แบ๊ะอันนี้ผมน่าจะส่องไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ทัน ไม่ทันหันหน้าไปทางนู้นผมเดาว่าเขาจะหันมาทางนี้ โอ้โหปั่นอย่างไว เชี่ย ปั่นไวจริงครับ เฮ้ย เฝ้าเลยเหรอ เฮ้ยเฝ้าเลยเหรอ อ่านาว่าใช่ นาว่าใช่เปิดประตูไปเลยครับนาว่าใช่อย่างนี้ เดี๋ยวเปิดประตูให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปช่วย ไม่รู้ว่าเขามีโนวันหรือเปล่านะแต่โอนี้ไม่ค่อยพกกันหรอกนะโนวันนะเหมือนแบบเลื่อยโนวัน เฮ้ยเพื่อนแบบต้องการตายแบบไม่ได้ครับ ผมเอา perk ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมาเว้ย เราจะหนีไปคนเดียวไม่ได้เว้ย ไปเลยเพื่อน เพื่อนน่าจะมีบอลโล่ครับ ผมมาเล่นกับโฟกนะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันนะ โฟกมีบอลโล่ครับแต่ผมไม่รู้จะจังหวะมันจะเข้าพร้อมกันได้หรือเปล่านะ ผมจะแหมผมดึงมาเพื่อนมันก็ไม่รอดเว้ยผมบล็อกให้อะ ผมต้องบล็อกให้ได้อะเออ แล้วค่อยโฟกดึงแล้วให้เพื่อนบอลโล่แทง เพื่อนเมียดีหรอ อันนิ่งไปก่อนเปทุกแผ่นนะกูบอกเลยนะชั่วโมงนี้ เพื่อนเมียดีเว้ย อ่ะไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นจบ